ชุดนี้หน้าตาเป็นแบบไหน หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นในมือไหมคะที่มีการโชว์อยู่ นี่คือคุณครูเขากำลังโชว์อยู่ก็คือชุดบาติกค่ะ ซึ่งเป็นเครื่องแบบชุดพื้นเมือง ของโรงเรียนเทศบาลศรีมหาราช สังกัดเทศบาลเมืองกระบี่ ที่กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยค่ะ หลังผู้ปกครองต้องซื้อให้กับลูกหลานนั้น สวมใส่ในราคา 290-320 บาท แล้วแต่ขนาดตัวไปค่ะ ล่าสุดแบบนี้ค่ะ ผู้อำนวยการโรงเรียนเขาชี้แจงแล้วนะคะ บอกว่าชุดดังกล่าวเนี่ยเป็นนโยบายของทางจังหวัดที่ต้องการรณรงค์ให้กับนักเรียนนั้นต้องสวมชุดพื้นเมืองทุกวันศุกร์ซึ่งก็มีมานานมากแล้ว โดยโรงเรียนมีการสั่งให้ร้านเนี่ยทำชุดในต้นทุนราคาตัวละ 250-380 บาท ซึ่งราคาที่ฉันพูดถึงคือมันจะแตกต่างกันใช่ไหมคะ คือมันขึ้นอยู่กับขนาดของเสื้อ แล้วก็นำมาขายให้กับผู้ปกครองในราคาเฉลี่ยตัวละ 290-320 บาท พร้อมกับมีการยืนยันด้วยนะคะว่าไม่จำเป็นจะต้องซื้อทุกปี เพราะว่าลวดลายในบนเสื้อเนี่ยมันเป็นลวดลายเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปค่ะ
ไม่ต้องซื้อใหม่ครับ ถ้าเขาใส่ได้อยู่ไม่ต้องซื้อใหม่ครับ เด็กจะซื้อใหม่เมื่อเข้าใหม่ครั้งแรกครับ ถ้ายังใส่ได้อยู่ก็ใช้ได้จนจบครับ แล้วกับที่ผ่านมาเช่นเด็กป .6 อะครับ สมมติกับปีที่ผ่านมาโควิดเนี่ย พอเราเรียนออนไลน์ และพอเด็กมาช่วงหลัง เด็กเราติวพวกสอบเข้าม.1 อันบางครั้งเครื่องแบบเราไม่ได้ซื้อเลย ใส่เสื้อเหมือนเดิมไม่ต้องบางครั้งไม่ต้องใส่ เพราะว่าถ้าใส่แล้วซื้อแค่เทอมเดียวมันไม่คุ้ม นะครับ
ส่วนการตั้งคำถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าหากผู้ปกครองที่เขามีรายได้น้อยทำยังไง ผู้อำนวยการโรงเรียนเขาบอกว่าถ้าหากมีการลำบากเรื่องเกี่ยวกับค่าใช้จ่าย ทางโรงเรียนเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือค่ะ โดยจะมีการออกสำรวจ แต่ว่าต้องผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการของสถานศึกษาด้วย โดยพร้อมที่จะรับฟังความคิดเห็นของผู้ปกครองส่วนใหญ่ หากมองว่ามันเกินความจำเป็น ก็จะเสนอให้กับผู้บริหารนั้นได้รับทราบเรื่อง เพื่อที่จะพิจารณาว่าจะยกเลิกหรือไม่ เรื่องนี้ค่ะนายกเทศมนตรีเมืองกระบี่ระบุออกมานะคะ บอกว่าชุดดังกล่าวเนี่ยเป็นนโยบายที่มีการปฏิบัติกันทั่วประเทศ แต่ก็เข้าใจว่าพ่อแม่ผู้ปกครองที่อาจจะไม่พร้อมจ่าย ซึ่งก็ไม่ได้บังคับค่ะ
ถ้าหากว่าเขาไม่พร้อมก็แต่งชุดนักเรียนมาก็สามารถเรียนได้ปกตินะครับแต่ก็เข้าใจหัวใจเด็กนะครับว่ามาโรงเรียนอยากให้เหมือนเพื่อนนะครับอยากเหมือนเพื่อนก็บางทีเด็กก็เป็นกลุ่มด้อยนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับเราจะไปเลิกว่าต่อไปนี้คุณไม่ต้องสวมชุดนี้แล้วก็ไม่ได้เพราะเราสั่งแล้วก็มีเองตัวแรกนะครับไม่ว่าเป็นนโยบายของประเทศก็แล้วกันนะครับเรื่องชุดบาติกทั้งหลายเนี่ยผมเองก็ต้องสวมอาทิตย์ละ2 วันนะครับ2 วันโรงเรียนก็เช่นเดียวกันนะครับแต่1 วันนะครับแต่ก็เทศบาลยืนยันนะครับว่าเทศบาลเนี่ยเข้าใจปัญหาของผู้ปกครองทุกคนนะครับ
คือจะบอกว่านักเรียนไม่ต้องซื้อคนไหนไม่มีก็ไม่ต้องใส่แต่คุณผู้ชมลองนึกภาพตามถ้าหากไปโรงเรียนแล้วเพื่อนใส่แต่ว่าเราไม่มีใส่มันจะเกิดความเหลื่อมล้ำด้วยหรือไม่นะคะ คือหลังจากนี้ค่ะเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีการประชุมร่วมกันกับพ่อแม่ผู้ปกครอง เพื่อที่จะหาทางออกถึงกรณีดังกล่าว เพื่อให้เข้าใจตรงกันทั้งหมดค่ะ